ความเล็กเนี่ยเรื่องของการอัดแน่นของฮาร์ดแวร์เนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับ Airflow เนี่ยค่อนข้างจะแน่นอยู่แล้ว ก็ต้องดูพัดลมนะครับเพื่อระบายความร้อนหรือดึงลมร้อนภายในเคสออกไปนะครับข้อเสียข้อที่ห้านี้นะครับผมเป็นข้อเสียที่ต้องคำนึงถึงมากๆเลยนะไม่อย่างนั้นเครื่องแรงๆที่คุณใส่ไว้ในเคส itx เนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ มีลูกค้าหรือแฟนเพจทักเข้ามาสอบถามสนใจในเคสที่เป็นไซส์แบบ mini itx เวลาผมคุยเนี่ยก็จะพบถึงปัญหาความเข้าใจของลูกค้าบางท่านนะครับที่อาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของฮาร์ดแวร์หรือการจัดสเปคเข้าไปในเครื่องนี้ ซึ่งวันนี้ครับผมน้าหมู D-bug Computer อยากจะมาแชร์นะครับในเรื่องของ ห้า ข้อดีข้อเสียก่อนที่จะซื้อ Mini itx สักเครื่องแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดู ห้า ข้อดีของเคสในรูปแบบไซส์ mini itx กันนะครับผมข้อที่ หนึ่ง ขนาดเล็กกว่าไซส์ทั่วไปค่อนข้างเยอะนะด้วยดีไซน์ที่เล็กกระทัดรัดนะครับซึ่งอยู่ในหมู่หมวดของ small form factor นะครับผมและด้วยความเล็กแบบนี้นะครับผมเวลามันถูกจัดวางบนโต๊ะหรือบนห้องคอมใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ดูมีเสน่ห์และดูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนกับห้องนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์อยู่เลย ข้อที่สองครับท้าทายนักแต่งคอมหรือนักจัดสเปคหรือคนที่ต้องการประกอบคอมเองนะครับก็ต้องบอกว่านะครับด้วยความที่มันเป็นเคสเล็กแบบนี้นะหลายๆท่านที่เล่นในสไตล์แนวนี้นะครับก็ค่อนข้างต้องทำการบ้านให้ดีในเรื่องของอุปกรณ์ที่สามารถ compatible เข้าไปในเคสที่เราเลือกได้ซึ่งต้องลงรายละเอียด detail ให้ดีนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะครับอุปกรณ์ท่านซื้อมาอาจจะใส่เข้าไปในเคสนั้นไม่ได้หรือมีปัญหาการจัดวางรวมถึงความท้าทายในด้านความแรงของเครื่องเองด้วยความที่เป็นเคสเล็กๆแบบนี้เวลาเราจัดสเปคก็อยากจะทำให้มันแรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ซี พี ยู ตัวแรงที่สุดในปัจจุบันรวมถึงการ์ดจอที่แรงที่สุดในปัจจุบันก็อาจจะสามารถใส่เข้าไปในเคสไซส์ mini itx ได้เช่นกันแต่ด้วยที่บอกไปนะครับทุกท่านต้องทำการบ้านให้ดีนะเพราะไม่อย่างนั้นโปรเจกต์ของท่านอาจจะล้มเลิกได้เลยข้อที่สามครับในเรื่องของการจัดวางยุคสมัยนี้นะครับค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของความเป็นมินิมอลค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่คอนโดนะครับหรือทำห้องคอมที่ไม่ใหญ่มากขึ้นมานะเคสสไตล์ mini itx แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับสายมินิมอลทั้งหลายมีประโยชน์อย่างไรนะครับอย่างเช่นโต๊ะอย่างตรงหน้าผมเนี้ยในขนาดประมาณสักเอ่อ หนึ่งจุดสอง เมตร อยู่ในแนวระนาบมือผมเนี่ยเวลาวางเข้าไปนะครับบางท่านอาจจะอยากที่จะใช้จอมอนิเตอร์ถึงสองตัวนะครับหรือมีแล็ปท็อปอีกเครื่องหนึ่งถ้าเป็นเคสไซส์ในรูปแบบ ATX หรือเป็นเคสไซส์ Micro ATX ก็อาจจะรู้สึกว่าเทอะทะกับโต๊ะแล้วแต่ถ้าเป็นเคส mini itx แบบ small form factor แบบนี้ท่านอาจจะวางจอมอนิเตอร์ได้ถึงสองจอหรือด้านข้างอาจจะมีแล็ปท็อปวางเท่ๆอีกหนึ่งตัวสำหรับตอบแชทระหว่างที่เล่นเกมไปด้วยก็ได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์อย่างอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น gaming mouse ในเรื่องของจอยสติ๊กต่างๆ ก็จะสามารถจัดวางได้ดีเช่นกันนะครับ นี่คือข้อดีข้อที่ สาม ครับ ข้อที่ สี่ ครับ ข้อนี้ต้องบอกว่าไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือเวลาจัดสเปคออกมาแล้วนะครับทั้งเครื่องที่เป็นไซส์ mini itx เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีน้ำหนักเบานั่นเองนะครับ ก็เคยมีลูกค้าของเรานะครับ เคยอยากจะจัดสเปคเครื่องนะครับ ด้วยการใช้เคส mini itx แบบนี้ โจทย์ก็คือเน้นในเรื่องของอยากจะหิ้วเครื่องนี้ขึ้นเครื่องบินกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าท่านนั้นได้ และใครที่ต้องการเครื่องที่มี performance มากๆกว่าโน้ตบุ๊กและต้องการเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนบ่อยๆนะ ผมแนะนำเลยครับว่าไซส์แบบนี้ครับ ตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับ ข้อดีข้อที่ ห้า นะครับ เคสไซส์ mini itx แบบนี้ บางท่านอาจจะมองในเรื่องของสเปคนะครับที่ใกล้เคียงกับโน้ตบุ๊กนะ แต่จริงๆแล้วนะครับไม่เลย ตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆที่อยู่ในเคส mini itx แบบนี้ เป็นฮาร์ดแวร์ระดับเดียวกับตัวคอมที่เป็นไซส์ ATX นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่า segment ของมันเนี่ยความแรงเนี่ยสามารถทำได้ไม่ต่างจากเคสไซส์ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กเทพๆสักเครื่องนะครับเวลาที่จะต้องการอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะลำบากนะครับแต่เคส mini itx แบบนี้นะครับด้วยความที่เคลื่อนย้ายง่ายที่ผมได้บอกไปแล้ว ยังสามารถอัปเกรดฮาร์ดแวร์ต่างๆ ได้ง่ายเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลย นี่ก็เป็นโจทย์หนึ่งนะครับที่คนที่เล่น mini itx ชอบในเรื่องของความเล็ก และอัปเกรดจุดต่างๆได้ง่าย และใช้ฮาร์ดแวร์ความแรงได้ไม่ต่างจากเคส ATX นั่นเองนะครับถือเป็นข้อดีจุดใหญ่นะครับสำหรับข้อ ห้า นี้ พูดถึงข้อดี ห้า ข้อครบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึง ห้า ข้อเสียกันบ้างนะครับว่า ห้า ข้อเสียของการที่จะเล่นเคส mini itx สักตัวหนึ่งมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวเคส mini itx นะครับ ต้องบอกว่าราคาโคตรแพง ด้วยความที่เคสไซส์ mini itx มีขนาดที่เล็กกว่าเคสทั่วไปค่อนข้างเยอะ ดันแพงกว่าเคสไซส์ ATX ก็มี ก็ด้วยเหตุผลของการออกแบบการวาง layout อุปกรณ์ต่างๆ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็ใช้แบบเดียวกับ ATX นั่นแหละนะครับ แต่คราวนี้นะครับคนออกแบบเนี่ยเขาต้องคิดมากขึ้นนะเพื่อให้รองรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่สามารถใส่เข้าไปในเคสไซส์เล็กแบบนี้ได้นะครับหรือว่าง่ายๆคือค่าสมองคุณคิดนั่นเองนะครับผมให้เขาเถอะครับบางเคสบางตัวเนี่ยมันเล็กมากๆนะและแถมยังใส่อุปกรณ์ที่เป็นชุดน้ำเปิดได้ก็มี ซึ่งผมก็เคยทำผ่านมือมาแล้วนะ ข้อเสียข้อที่สองนะครับเมนบอร์ดครับตัวเล็กแต่ราคาสูงแถมหายากด้วยความที่เมนบอร์ดเนี่ยมันเล็กมากๆเนี่ยแต่ยังต้องสามารถทำให้มันใส่อุปกรณ์ high-end ต่างๆ เข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู รหัส K นะครับ หรือการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ใหม่ๆ รองรับ Gen สี่ Gen ห้า รวมถึง เอส เอส ดี นะครับผมที่ปัจจุบันเนี่ยแรงสูงสุดที่ Gen ห้า แล้วนะครับผมแต่เมนบอร์ดไซส์ mini itx แบบนี้นะครับก็ต้องตอบโจทย์พวกนี้เข้าไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่ชิปเซ็ตระดับสูงเข้าไปนะครับรวมถึงภาคจ่ายไฟต่างๆ และสล็อตต่างๆนะครับเพื่อให้รองรับอุปกรณ์พวกนี้ และยังต้องแรงเทียบเท่ากับบอร์ดที่เป็นขนาด ATX อีกนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลนะครับว่าทำไมบอร์ดไซส์เล็กแบบนี้ถึงมีราคาสูง ข้อที่สามนะครับเลือก power supply ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับต้องเลือก power ที่เป็นขนาด small form factor นะครับหรือ เอส เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองค่อนข้างหายากนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนะครับก็อาจจะหาง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับผมเพราะว่าเริ่มมีผลิต กำลังวัตต์ที่มากขึ้นนะครับผมพันวัตต์เริ่มมีมาให้เลือกกันแล้วนะครับถ้าย้อนไปหน่อยเนี่ยจะเห็นเต็มที่ก็ประมาณเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมเป็นระดับ แปดสิบ พัทโกขึ้นไป บางท่านที่อยากจะเล่นเคสเล็กแบบนี้นะและต้องการงบเครื่องที่ราคาต่ำเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าตัว power supply เนี่ยมีแต่ราคาสูงเกิน สามพัน กว่าบาทขึ้นไปแน่นอนนะครับก็นี่ก็ถือเป็นข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อที่สี่ เมนบอร์ดนะครับมี segment ให้เลือกค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ chipset เริ่มต้นเนี่ยก็เป็น chipset ระดับกลางขึ้นไปนะครับอย่างเช่น บี หกหกศูนย์ นะครับถ้าฝั่ง Intel หรือถ้าฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก็เป็น บี หกห้าศูนย์ อะไรเงี้ยพวกนี้ขึ้นไปนะครับจนถึงในระดับสูงนะแต่บอร์ดที่เป็นระดับตัวล่างครับอย่าง chipset ที่ขึ้นด้วย เอช หกหนึ่งศูนย์ นะครับหรือฝั่ง เอ เอ็ม ดี จะเป็น เอ สามสองศูนย์ เอ ห้าสองศูนย์ แทบจะไม่มีบอร์ดถูกที่สามารถประกอบเคสขนาด mini itx ได้เลย เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในการหาเมนบอร์ด ที่ต้องบอกว่าหายากและราคาสูงนะครับก็ใครที่อยาก หาเครื่อง mini itx ไซส์ประหยัดก็ยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับการเลือกเมนบอร์ด ข้อเสียข้อที่ ห้า ในเรื่องของการระบายความร้อนของอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะเคส itx เนาะเล็กอยู่แล้วแต่ยังต้องทำให้ใส่อุปกรณ์ที่เน้นในเรื่องของ performance สูงๆได้นะครับผมอย่างเช่น ซี พี ยู สูงๆการ์ดจอสูงๆนะครับซึ่งปัญหาก็คือการที่จะเลือกตัวระบายความร้อน ซี พี ยู สักตัวหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น air cooling นะครับหรือ liquid cooling ก็แล้วแต่นะใครจะเลือก air cooling สักตัวหนึ่งนะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับว่า กว้างคูณยาวคูณสูงต่างเนี่ยมันสามารถใส่เข้าไปในเคสตัว mini itx ของเราได้ไหมรวมถึง liquid cooling นะครับเคส itx บางตัวเนี่ยรองรับขนาดหม้อน้ำเนี่ยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลเท่านั้นการที่จะเลือกน้ำปิดสักตัวหนึ่งนะครับในขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลเนี่ยแต่ถ้าเอาไประบายความร้อนเจ้าตัว ซี พี ยู ไอ เก้า นะครับหรือ Ryzen เก้า เนี่ยไม่พอแน่นอนนะก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะลืมพูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Airflow ในเคสความเล็กเนี่ยเรื่องของการอัดแน่นของฮาร์ดแวร์เนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับ Airflow เนี่ยค่อนข้างจะแน่นอยู่แล้วก็ต้องดูพัดลมนะครับเพื่อระบายความร้อนหรือดึงลมร้อนภายในเคสออกไปนะครับก็ดูให้ดีครับว่าเคสเนี่ยมีจุดไหนที่สามารถดึงลมภายในเคสออกไปได้ไหมนะครับต้องคำนึงถึงเรื่อง Airflow พอสมควรข้อเสียข้อที่ห้านี้นะครับผมเป็นข้อเสียที่ต้องคำนึงถึงมากๆเลยนะไม่อย่างนั้นเครื่องแรงๆที่คุณใส่ไว้ในเคส itx เนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมฟังข้อดีข้อเสียของเคส Mini itx แบบนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมผลงานที่ร้านเรา D-bug Computer นะครับเคยประกอบเคสในรูปแบบ Mini itx แบบนี้จะมีทั้ง Air Cooling นะครับทั้ง Liquid Cooling นะครับให้ดูเป็น reference หรือตัวอย่างเครื่องนะครับใครที่สนใจลักษณะแบบไหนนะครับลองดูนะครับผมหลังจากนี้นะชอบเครื่องแบบไหนก็สามารถทักมาหาเราได้นะครับ